จะกินเลยเอาไปก่อนไหม
แล้วเพียงถือลายใส่แล้ว
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยคุณ
กำลังอร่อยเลยอ่ะ
ขอเสียงด้วยขอเสียงด้วย
อร่อยเลย
วันนี้เป็นทริปพิเศษครับ
เอาไปลงอันนี้คลิป
อันนี้สาย
จับแต่ต่อ
อ่าโปรโมเตอร์ฉีกจัด สิบสอง สิบสองเสือวันนี้
เอาเอาไปให้นางแบบเลือกใช่ไหม
นี่
เลือกให้
ตอนนี้เป็นสิบห้าละสิบห้าเสือ
เดี๋ยวทางหน้าเลยถ่ายรูปเดี๋ยวพวกป๋าต้องถึงแล้วคิดว่าไม่ได้มา
อ่าเดี๋ยวไปให้เสือปูดู
ร้อนชิบหาย
จบแล้วจบแล้ว
เริ่ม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 จะเริ่มไหนแล้ว
เสือการขอเสียงหน่อย เดี๋ยวให้เจ๊ปูดูหน่อยดิ
มีใครซ้ำไหม
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บหนึ่งซ้ำป้าป้าซ้ำก๋วยจั๊บหนึ่ง
จับหนึ่งแต่เรียกน้องได้
เรียกป้าเรียกป้าโอ้ยน่าเรียกน้องเหมือนกัน
ร้ายจริงๆเพียงนี่
จะได้พี่เหลวพิเศษ
น้องได้เพราะลง
ได้ได้เลย
เล่นแล้วเจ๊มือสั่นเลยเรียกแม่
เรียกได้นะขอหยด ลองหัวเลยนะเนี่ย
ตัวเลขตัวสูงระวัง
เริ่มนับเลย
อย่าชัยโยใช่ไหมไม่ต้องชัยโยนะ
ไฟไฟลุกระวังหน่อยนะครับ
แดดจัดมากครับวันนี้ปรากฏว่ามียาง มียางแตกหนึ่งคันไอ้สอง ยางแตกสองคัน
เอามานี่ไม่เป็นอะไร
เออตะคริวกินสองขาเลยหนึ่งแล้วก็มีหมดแรงนะวันนี้จัดมากแดดแดดแรงครับวันนี้ อาทิตย์ที่สิบสามพฤษภาคม อาทิตย์พิเศษ เจอไหมฮะเจอไหม
เจอครับ
โอ้โห
เป็นเหล็กนะ
โอ้
เป็นเหล็กหรือแก้วเศษแก้วอะ
ไอ้เนี้ยเด็กเนี่ยยางโคตร
ดูแล้วอะ
ยางบางเงินเอาเอา
เออ ยางบางเข้าป่ามีโอกาสนะ โอกาสร่วงสูง
เพราะว่ามันมันไม่มียางมันไม่มียาง
กินข้าว
เอาเลยครับ เช้าสงไทยหิ้วปางโกมาถุงมันเลอะเลย กินกันสามคน มา เนี่ยแล้วก็มาก็รีบมาเลยไปติดมาติดมาก็ไม่ได้กินกันแล้วไอ้ไอ้น้ำมันอย่างนั้นเลยบอกให้น้องเขาบอกให้ไปแจกแจก
ทอดน้ำมัน
น้ำมันไม่ไหวน้ำมัน กินกินแล้วไม่ดีฮะ
ถ่ายมากเดี๋ยวไหม้นะ
นี่ วันนี้แดดจัดมาก ทีนี้ไปไปจอดแล้วจอดถ่ายทำไอ้ตรงที่ไปลงมาแล้ว สถานที่เกิดเหตุ อ่าถ่ายทำมาแล้ว ปรากฏว่าโดนทำลายหลักฐานไปแล้วมันถม ฮะใส่คอสะพานนะ
เอาให้เค้งยิ้มหน่อยเดี๋ยวตก